ใกล้แล้วบ่ใกล้พอพัดแล้วบ่นี่
จังไหนพัด
จังน้อยเนาะ
โดย
อ่า อ่าเดี๋ยวจังน้อยบ่เสียงสิลองตำเบิ่งเด้อแต่ว่าแฮงเฮาหั่นติสิเบิดแหละเนาะ
โดย
<laughs> โอ้ยบ่ไหวแล้วดิพี่น้องเพื่อสิได้กินข้าวตำซำนี้ก็เมื่อยเลย ไหวแล้วไอ้ยาเอ้ย <laughs> ใช้ได้หรือบ่บาดนี้
ได้แล้ว
อืม อืม
ได้เชอ
ใกล้แล้วใกล้แล้วสิแล้วแหละ <laughs> มาเลยได้นี่เนาะ <laughs> อืมบาดนี้พี่น้องเอ้ยคอนไฟคอนกุ้มกุ้มนี่เนาะ จี้หยังเด้อันนี้เนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหยังอันนี้ อืม อ่ะ ต่อมาหาทางน้องหล่าเพิ่นอีกรอบหนึงพี่น้องเนาะพอดีซื้ออ่ากับข้าวกับน้ำกับขนมมาฝาก อ่าก่อนจะหวนต้าวคืนดงพุ่นแหละพี่น้องเนาะ อ่าทางบ้านน้องเอ็ดพี่น้องเนาะอยู่บ้านเหล่าหลวง พอดีกันนี่แหละเนาะเห็นทางเอื้อยหรือว่าทางแม่น้องปู สบายดีเอ้ยเด้อ
สบายดี
สบายดีลูก
สบายดี
เอาไว้เลย
อืมแม่ยังเฮ็ดหยังนี่นะ
เฮ็ดหยังนี่เขาตำข้าวนี่มันหยังเขาเอิ้นคือค่ะ
เอ่อสากบ่
เออเจ้า
เฮ็ดสากตำข้าวอ๋อ
แม่นแล้ว
เออ สากตำข้าว อ่าข้าวเปลือกเนาะ
เจ้า
อืม อืมอืม อ๋อแม่นบ่เพิ่นตำข้าวบ่น่ะ อ่าโธ่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนซะเนาะ เอาสบายดีเลยพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ อ่ามาเยี่ยมยามอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ อ่าสำหรับทางน้องปูนา ตอนค่ำตอนแดงๆตำข้าว บ่ได้เป็นซองรองไผจักดีพี่น้องเนาะมันว่าเขตทางเมืองเซโปนเฮานี่เรื่องตำข้าวตำน้ำ อืม เออเอาสบายดีเด้อลูกเด้อ
โดยสบายดี
เอาติดไม้แน่เนาะตำน้ำเบ้าน้ำ อ๋ออันนี้บ่ผมหมองหงสีเข้าเจ้านะ
โดย
<laughs>
ของสีมือนี่แหละ
เออ เออ โอ้พี่น้องเอ้ย อืม มองนี่ตำซุมื้อบ่ลูก
โดย
อืมบ่ได้ไปสีโยงสีบ่
บ่มีเงินคันสิ
ห้วยไปสีไปสีอยู่อยู่โรงสีน่ะเพิ่นเอาสอบเท่าใดน่ะ
สามสิบ
แพงบ่
โดย
โอ
สาม้สิบพัน
สามสิบพันต่อสอบ ป๊าโธ่พี่น้องเพิ่นสิหาเงินได้
โดย
บ่ได้แม่นง่ายๆเด้นี่เนาะ
โดย
อืม อ่าอีกเฮิงบ่ลูกครับสิได้นี่นี่เพื่อสิได้พัดเพื่อสิได้นี่นี่
โดย เฮิง
อืมอันนี้เจ้าตำตลอดบ่
โดย
อืม ตำนี่ก็ใกล้มาแล้วเด้นี่เนาะใกล้เจ้าบ่
โดย ไก่เฮา
โอ้ แม่นเบิดบ่เป็ดนี่ก็แม่นบ่
โดยเป็นเฮามา
อ๋อ เป็ดไก่กานี่ลายแท้นี่เนาะ
โดย
อยากออกกำลังกายได้บ่เสียงกันเนาะ ได้อยู่บ่ดุ
ได้
<laughs> ตำมันยังบ่ได้ยันเข่าเจ้าอันนี้มันสิเหี่ย เข้าให้บ่นี่นะ
โดย
อืม เดี๋ยวอันนี้พี่น้องเนาะ อ่าได้ยังกินข้าวแลงมื้อนี้ลูก
กินแล้ว
ฮะ
กินแล้ว
กินแล้ว ได้ยังกิน
โดย กินผักกาด
เออ กินผักกาด
โดยต้มผักกาด
โอ้ผักกาดในสวนเจ้าหั่นบ่
โดย
อืมเดี๋ยวๆอันเอาผมขึ้นแน่ดุผมมันปกหน้ายันพี่น้องเพิ่นบ่เห็นโอเค อ่าเอา นั่งท่ากินรถนี่ก็เนาะ
โดย
อืม โอ้ เพื่อสิได้เข้าแต่ละมิดเนาะตำ
โดย
ใกล้แล้วบ่ลูกใกล้พอพัดแล้วบ่นี่
จังไหนพัด
จักหน่อยเนาะ
โดย
อ่า เออเดี๋ยวจักหน่อยบ่เสียงสิลองตำเบิ่งเด้อ
โดย
อ่าส่วนหลายมีแต่ให้เขาเจ้าตำให้เบิ่งได้พี่น้องแต่บ่เคยตำจักเทื่อ <laughs> ย้อนเข้าเขาเจ้าเหี่ย <laughs> เออเข้าเหี่ยนี่บ่แห้งเด้
โดย
เป็นโทษอีกแล้วข่อย อืม
อืมผัดก่อน
เออเอาพอพัดแล้วบ่น่ะ
โดย
โอ้เอาเอาโอ้กะลงกะเนาะงามแท้นี่บ่ อืม ใช่ ก็ถือว่ามันก็เล็กง่ายเนาะ มันบ่คือข้าวอันบ้านเฮาได้พี่น้อง
โดย คันเข้านาและอุ้ย ช้าและ
ข้าวนานี่มันอยากหยาบกว่านี่มันบ่ลูก
โดย
อันนี้อันนี้ถือว่าอยากง่ายอยู่เด้อแต่บ่เสียงเบิ่งนี่
โดย
อืม เนาะ พอกันพี่น้องเนาะช่วงค่ำๆแรงๆอากาศหนาวๆอยู่บ้านแก้งดวง อ่ากับอีหลาน้องปูนา อ่าพัดเข้า อืม โอ้โอ้ อืม หมูเหียเนาะ โอ้พัดแบบนี้มาแต่จักปีแล้วลูก
เด้อ
จะพัดมาแบบนี้แต่จักปีแล้ว
โอ้ยโดดแล้ว
โดนแล้ว
โดย
ฮอดบ่อนสองสามปี
ฮอดแล้ว
ฮอดเลย
โดย
อ้าวโอ้ เดี๋ยวนี่พี่น้องเนาะ โอ้เห็ดเป็นทุกอย่างเด้อนี่เนาะ
โดย
อ่าหนึ่งเข่าเนาะ
โดย
หนึ่งเข่าตำเข่าตักน้ำหาอยู่หากิน โอ้สุดแล้วพี่น้องเอ้ย ตำต่อบ่ลูกบัดนี้
โดย
อืม เอาเนาะ ตำต่ออีก เอาเดี๋ยวอันจังน้อยก่อนสะดุอ่ะ เดี๋ยวว่างก่อนก็ได้อ่ะเดี๋ยวเอาของฝากน้ำบ่เชียงก่อน
โดย
อ่ามีขนมเด้อลูกเด้อ
โดย
มีแล้วก็ปิ้งหมูสองปิ้งแล้วก็ปิ้งอัวเด้อ
โดย โดย
แต่ว่าเอาไปอุ่นก่อนเด้อมันจึงแซ่บเด้อลูกเด้อ
โดย
เด้อเอาลูกอ่ะ
ขอบใจเด้อ
โดยเอาไปให้อันทั้งแม่เจ้าไว้ก่อนก็ได้ไปลูกไปเดี๋ยวจังมาตำเด้อ
โดย โดย
ไปเดี๋ยวไปเชียงสิเฝ้าท่าดอกเด้อ
โดย
อ้าวโหพี่น้องเอ้ย
ให้เสดะเด้อ
โอ้นี่เนาะมีดใหญ่ดีเนาะนี่ เออ เอา ไฟอยู่เฮือนเจ้าก็บ่ได้มีแล้วเนาะ
โดยมีแต่แผ่นฉาก
แผ่นฉากแผงอันนั้นนี่บ่
โดย
แผงโซลาร์เซลล์เฮานี่บ่
โดย
มีจักหลอกลูก
มา
มีจักหลอก
แผ่นฉาก
มีอันเดียวบ่
มีแต่แผ่นเดียวโดยมีแต่อันเดียว
มันก็หุ่งอยู่บ่
โอ้ยพุงและ
อืมป้อนอันแตกยามๆนี่เป็ดไก่เจ้าเบิดบ่นี่นะ
เป็ดเฮามัน
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย แม่นบ่เลยนี่เนาะใช้คอกมันอยู่ไสสะลูก
โดย เขาอยู่ในหนองบ่ได้อยู่ในคอก
เอ้าอยู่ในหนอง
โดย
อยู่ในหนองน้ำบ่
โดย
เอ้าสร้างว่าแท้ไก่ก็แม่นบ่
ไก่อยู่ในคอก
ไก่อยู่ในคอก แต่เป็ดน่ะอยู่ในหนองน้ำ
โดย โดย
อืม
เกลือเช็ดมันแหลกกับมันไปไปอยู่นอนในน้ำนั่น
บ่ เออจังน้อยกินอิ่มแล้วก็ลงหนองน้ำเนาะ อันคอกไก่นี่อยู่แถวนี้บ่
โดย ติด ติดเฮือนนั่นแหละ
อันนั้นบ่อยู่ใจเฮือนเจ้าหั่นบ่
โดย
บ่ อุ้ยพี่น้องเอ้ยลืมเบิ่งกกแก้วมังกรยังกูเรียแท้นี่บ่
โดย
อืม เป็นพวงอยู่ยามเป็นหมากในช่วงสิรกบ่แม่นง่ายแท้ดุนี่บ่
โดย
หมากมันรกอยู่บ่
มากสี สีขาว
เออ หมากสีขาวเนาะ
โดย
แม่นบ่แก้วมังกรในเฮือนเจ้าบ่ตัวนี้กะ
โดย
อ่าหนึ่งสองเนาะ แม่นเบิดพี่น้อยเนาะกกบ่มีนี่ก็แม่นบ่ดุ
โดย
อืมกก
ทางหามัน
โอ้เอาเจ้าตามท่าเด้อลูกเด้อ
โดย
มาเบิ่งทางแม่เราเกือบเป็ดก่อน เอาหูย จักโตเอ้ยนี่ เป็ดนี่
จักเบิ่งนับ ก่อน หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก
อืม เป็ดสิบสี่โต ไก่อีกบาดนี้เนาะ
ไอ้ไอ้สิโต
เออแต่ว่าคอกไก่นี่เฮ็ดติดอยู่ในเฮือนเลยนี่เนาะ มันบ่มีไห้บ่นี่ มันบ่มีไห้ขึ้นไปนอนนั่นบ่ เออ โอ้พี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วก็ลงไปนอนอยู่ในอันน้ำหนองบ่ว่าเป็ดนี่ <laughs> เองง่ายแท้เนาะ อืมอืมเอาเนาะ มักได้ล้อนี่แก้วมังกรนี่พี่น้องเนาะพี่น้องถามมาว่าแก้วมังกรนี่งามบ่ซั่นเนาะเบิ่งพี่น้องเอ้ย งามแท้งามว่า ใช้ลูกไก่พอพัดอีกแล้วบ่
จึงไม่ผัดอีก
อีกจักหน่อยบ่
โดย
ใช้เบิ่งบ่เชียงขอตำเบิ่งแหน่มา
อืม
เอามาจับกล้องให้บ่เชียงพี่จันนะ สิลองเบิ่งก่อนคันมันเฮียอย่าว่าเด้อ
โดย
<laughs> คันมันเฮียอย่าว่าเด้อ
โดย
โอ้ยเบิ่งค่ะเอาทางไหนต่ำลูก
ทางนี้ทาง
ทางนี้บ่
โดย ทางจะจับ
ต่ำลงไปเลยว่าบ่ได้ควักมือสิบ่
บ่
ต่ำต่ำแบบนี้บ่
โดย
ต่ำลงไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
เบิ่งเด้อคันว่ามันมันอันนั้นเจ้าบอกข่อยเด้อ
โดย
ต่ำแห้งอยู่บ่ เอาแห้งอยู่บ่ลูก
โดย
แห้งได้ก็ปวดบ่าได้เนาะ
ออกแห้งและตำเขา
อืม ต้องใช้แห้งๆบ่
โดย
แต่ว่าแห้งเฮาที่สิเบิดแหละเนาะ
โดย
<laughs> โอ้ยไหวแล้วดิพี่น้องเพื่อสิได้กินข้าวตำซำนี้ก็เมื่อยเลย ไหวแล้วไอ้ยาเอ้ย <laughs> นั่งก่อนสองบาทเลย <laughs> โอ้ย ได้แล้วบ่ลูกผัดได้แล้วบ่นี่
ผัดได้แล้ว
ฮะ
ผัดได้แล้ว
อืมเอาอีกจังหน่อยก่อนเนาะ
โดย
สุดท้ายมีแต่ไปให้เขาเจ้า ตำให้แล้วก็บ่ได้ลองเบิ่ง โอ้ อืม ย่านเขาเหี้ยบ่ได้เลย <laughs> ไก่มันไก่แน่กินบ่เล่นนะ <laughs> แม่น้องปู่ว่า ตำได้บ่ล่ะวะ ตำก็ไก่กินเนาะ
โดย
เอาดูมามาลองพาดเบิ่งบัดนี้ อืม คักเติบได้นี่เนาะ เออ โอ้พี่น้องเอาเรื่องอยู่ได้นี่ อืม ตำจะเทื่อลูก
สามเทื่อ
สามเทื่อป่ะ
โดย
อันนี้รอบที่สองนี่เขาตำนี่เนาะ
โดย
อ่าๆมาเด้อพี่น้องเด้อมาตำข้าว ตำข้าวเปลือกข้าวให้แต่ว่าข้าวให้ข้าวหน้านี่ว่าเพื่อสิได้มันง่ายเนี่ย อืม แต่มองไปแบบนี้มันคือมุนไปแล้วเข่ามันออกมาในได้นี่เนาะ โอ้
ช่วง
เออ โอ้
เอาหะเอาหำให้เป็ด
เอาห้ำให้เป็ด
โดย
อ๋อ แบบนี้ทุกเทื่อบ่ที่เจ้าตำลูก
โดย
ต้องเฮ็ดแบบนี้บ่
โดย
อืม โอ้ ไก่นี่บ่ไปทางใดเลยได้ตุ้ยได้ได้นี่เนาะ
โดย
ตำเข้าตำเข้าประตู เออ เอาอันนี้เอาไว้ก่อน อืม เอาแล้วเลย อ้าว เอออันนี้ต้องตำอีกมันบ่ดุนี่นะ
โดย ตามครั้งนี้อีก
เอ อ โอ้พี่น้อง อาบน้ำแล้วบ่มื้อนี้
จึงไหนกันอ่ะ
จังน้อยเนาะพอดีได้ตำในเหือมันออกเนาะ
โดย โดย
แล้วก็จังบ่หนาวแน่ เออ ทำเหือออกกำลังกายแน่จังน้อย อืม เอา จักสอบในเฮือนเจ้าเขามีลูกเขาเขาเปลือก
หกสอบ
ฮะ
ยังหกสอบ
ที่วานอยู่ในเจเฮือนเจ้าหั่นใด มีหกสอบ
โดย โดย
อืม อ่าหกสอบนี่ได้จักเดือนลูกกิน
บ่ถึงเดือน
ฮะ
บ่ถึงเดือน
เพราะว่าเฮาตำแล้วเฮาข้าวมันได้น้อยอยู่แล้วเนาะมันเป็นข้าวเปลือก
โดย
เออ ถ้ามันเบิดจากหันแล้วไปซื้อเอาบ่ลูก
บ่มีเงิน
ฮะ
คันมีเงินเลยซื้อคันบ่มีเงินเอ้ย
เออ เคยเคยไปซื้อเอาไปเป็นสอบข้าวสารมีอยู่บ่ลูก
ซื้อคือกัน
เออเคยซื้ออยู่บ่
โดย
สอบเท่าไรนะ
เขาติดเป็นโล
อ๋อเขาเป็นโลบ่
โดย
แต่ว่าเคยได้อยู่บ่เป็นสอบนะสอบห้าสิบโลข้าวสาร
โดยถึงและ
เคยอยู่บ่
สอบห้าสิบ สอบ
อืม
ถึงแสน ก็ได้
เออ เนาะเอาตามอีกรอบนี้เนาะ
โดย
ตามอีกรอบนี้แล้วก็แล้วแหละ เนาะ มื้ออื่นไปไสมื้ออื่น
อยู่เพื่อน
อยู่เฮือนบ่มื้ออื่น
โดย
อืม เห็นว่าไปหาฟืนอีก
<laughs> แม่ไปชงแหงแหงเขา เอาน้อง
เอาน้องอีกมื้ออื่น
โดย
อ๋อแม่ไปส่งมัน
โดย
อ่า เนาะ เดี๋ยวจังมือพาบ่เชียงไปหาเบิ่งหน่อไม้หม้องหม้องเจ้าหาตอนนั้นน่ะเด้อ
โดย
มีอยู่บ่อยู่หั่นกะ
ยังมี
อืม เนาะตามตอนค่ำตอนแรงๆนี่แหละเนาะจัง อันนี้พี่น้องเอ้ย อืมตำห้อนในเหือออกแล้วก็อาบน้ำเลย ไก่ขาวนี่ก็งามแท้นี่เนาะ
โดย
ไก่จะบ่นี่ก็
ไก่เฮามัน
อ๋อ มีแบ่น้ำอยู่บ่ จะเลี้ยงแบ่น้ำอยู่บ่
แบหมดขายแล้ว
ฮะ
หมดขายแล้ว
แต่ก่อนนี่มีอยู่แม่นบ่
โดย แต่เขาประกาศ ว่าคันไผอยากเลี้ยงแบและเลี้ยงเอา คันไผอยากได้แบเลี้ยง แต่เฮาบ่ เฮาขาดเอาน้องตลอด
เออ
ไผจะเลี้ยง
เพราะไม่มาแถวเขตนี้บ่ค่อยเห็นแบ่เนาะ
โดย
เออแต่ละครอบครัวแถวนี้บ่ค่อยเห็นแบ่
หมดเขาขายแล้ว
เขาเจ้าขายเบิดซะบ่ลูก
โดย คันแบเฮาคันบ่ขายแล้วหลายแบเฮา
อืม อืม เนาะ ส่งเสื้อมีจักโตลูกเจ้า
ห้าโต
เสื้อมีจักโต
ห้าโต
ห้าโตส่งเด้
ก็ห้าโตคือกัน
ห้าโตคือกัน
โดย
เออ อ่าๆ อันไปโรงเรียนนี่เวลาอันน้องเจ้าไปนี่เจ้าไปส่งน้องบ่หรือว่าไปเอง
ไปกับหมู่
น้องเจ้าไปกับหมู่เอง
โดยคันบ่ไปกับหมู่และไปกับอ้าย
เออเจ้าบ่ได้ไป อืม ได้ไปส่งบ่
โดย บ่อ้ายเฮาก็เข้าโรงเรียน
อืม อ้ายเจ้าก็เข้าโรงเรียนคือกัน
โดย
อยู่ปอใดแล้วอ้ายเจ้านะ
ปสาม
อ้ายเจ้าอยู่ปสาม
โดย
โอ้ เออมีแต่เจ้าเนี่ยบ่ได้เรียนซ้ำเนาะ
โดย
เป็นน้อย ได้แล้วบ่บัดนี้
ได้แล้ว
อ่ารอบนี้น่าจะได้ อ่ามาบัดนี้เนาะ อืมเอ้าเนาะเดี๋ยวให้ทางน้องเพิ่นพัดเบิ่งนำกันอีกจักจักหน่อยก็สิ อ่าเดินทางไปหน่อยฟังพุ่นแหละมื้ออื่นพุ่นแหละจากนั้นสิเข้ามาเยี่ยมยามใหม่ อืม ถือว่ามีอาชีพหลายเนาะในเฮือนเจ้าเนาะล่ะเนาะ
โดย
อ่าเป็นขยันได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าเลี้ยงเป็ดอ่ามีไก่แล้วก็มี อ่าของปลูกของพังหลายสิ่งหลายอย่าง
โดยคันบ่ปลูกก็อยากกิน
อืมแม่นนั่นแหละคือเจ้าว่าเจ้าคิดถึงแล้วลูกเอ้ย
โดย
เจ้าอยากก็เจ้าปลูกเอาโลดเป็นผักเป็นหยังก็ อยากผักก็อยากขายก็ปลูกเอาเนาะ
โดย
อ่า อืม ใช้ได้หรือบ่บาดนี้
ได้แล้ว
อืม โอ้เห็ด
จากไหนผัดอีก
โอ้อันนี้มันอยู่พี่อันนี้เนาะ
โดย
ตัวนี้เห็ดยังลูกบัดนี้
ก็เกลือให้เป็ดคือกัน
เอาไปให้เป็ดเจ้าบ่
โดย
เออ เออ เกือบเป็ดเกือบไก่เนาะคล้ายๆว่าห้ำมาแหละพี่น้องกันสิว่าเอาไป อืม
บายเชอ
ใกล้แล้วใกล้แล้วสิแล้วแหละ <laughs> มาเลยได้นี่เนาะ <laughs> อืม อ่า แม่เจ้าคนตัวใหญ่เนาะ
โดย
อืมแต่ว่าทั้งน้องเพิ่นบัดคนบ่ค่อยตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
โดย
เฮ็ดเวียกหลายโพดได้นี่ เฮ็ดเวียกหลายเดี๋ยวตัวน้อยบ่จัก แบกพื้นแบกหามพี่น้องอยู่ อยู่อันแถวบ้านก็มีร้านค้าอยู่บ่ลูก
หันใครเนี่ย
ร้านกับซื้อขายข้าวต้มขนมนี่ฮะบ้านเจ้านี่
มี
มีอยู่บ่
มี
อืม
มีหลังหนึ่ง
มีหลังเดียวเบิดในหมู่บ้านบ่
โดย หลังที่เจ้าเบิ่งเฮาเขาอยู่ อยู่ทางแวเฮานี่
อ๋อ
หลังนั้นแหละ
โอ้โหเหือสัตว์ลงเลยเนาะ ไปได้ตำแล้วนี่ไปอาบน้ำเลยเนาะมันจังบ่หนาว
โดย
อ่า
ตักน้ำกินตักน้ำเฮ็ดกินก่อน
ยังจะไปตั้งน้ำอยู่บ่
โดย
อ๋อ อืม ตั้งน้ำกินมองเจ้าพาบ่เชียงไปเบิ่งหั่นบ่
บ่ตักน้ำเฮ็ดกินน้ำกิน
ตั้งน้ำ
ตักแล้ว
อ๋อตั้งน้ำมองอันว่ามองมองจ้าพุ่นบ่
บ่นี่มองนี่
ใช่ เอาอยู่นี่มีบ่สรุป
โดย มองนี่หาตักน้ำ
เออ
เฮ็ดกิน
ตั้งน้ำเอามาไว้ใช้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
โดย
อืม อ่าเนาะ เรียบร้อยแล้วบัดนี้พี่น้องตำภายในประมาณ สิบสามนาที นี่แหละเนาะ
โดยแล้วนะ
ได้กินแล้วบัดนี้ได้แล้วบ่ลูก
อืม
เรียบร้อยเนาะ
อืม
โอ้นี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็ยังมีอันอันนี้อยู่หน่อยนึงเนาะเก็บออกเนาะ
โดย
มันบ่หลายปานใด อืมเนาะได้แล้วนี่ก็เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย โอเคแล้วบัดนี้ อืม คนละเอียดอ่อนเนาะคอยเก็บคอยตอง อืม อืม อืมกินเบิดแล้วตัวนี้ฮะก็ยังใส่ข้าวอันนี้เนาะ
โดย
โอ้มันเป็นลำอุ้มชุ่มอยู่แท้นี่พี่น้องเอ้ยเอาลูกเอาใส่นี่ละอืม
ค่อยๆเก็บจังไหนอีก
ฮะ
จังไหนอีกเก็บ
อ๋อ
จะตักน้ำจังไหนบ่ทันตักน้ำ
เออเออเอออืมเอาเนาะถือว่ามื้อนี้เต็มระบบเลยพี่น้องเอ้ยทางอ่าน้องหล่าเพิ่นน้องปูนาตำข้าวอ่าแบบพิธีบ้านเฮาให้เบิ่งเนาะ
โดย
อ่าเอาแหละพี่น้องเนาะค่ำมืดแล้วมีแต่ว่าอันนั้นแหละเดี๋ยวบ่เชียงก็สิเดินทางก่อนนะลูกเด้อ
โดย
ค่ำมืดแล้วเนาะเอาเบิ่งก่อนแป๊บนึงพี่น้องเอ้ยอืมเดี๋ยวเด้อเอาเจ้ายืนหาก่อนก็ได้ลูกอ่ะอ่ะเอาเป็นว่าคันมื้อบ่เชียงมีเวลาเดี๋ยวสิเข้ามาหาใหม่เด้อลูกเด้อ
โดย โดย
อ่ะเดี๋ยวคันว่านั่นก็เจ้าอยากหยังเจ้าซื้อกินโลดเด้อ
โดย
เอารางวัลให้น้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเอาซื้อข้าวต้มขนมหรือว่าซื้อหยังก็แล้วแต่
โดย
มีบ่สบู่ยาสีฟัน
บ่มี
แม่ไปซื้อเอาเด้อลูกเด้อ
โดย
อ่าหรือว่ายาซาหัวก็ได้เด้อ
โดย
มีอยู่หรือว่าหันค่าอยู่นี่
มี
มีอยู่บ่
โดย
เออเอาดูอ่ะ
ขอบใจเด้อ
เอาได้เอาไว้ซื้ออันสบู่เด้อ
โดย
มาใช้ส่วนโตเจ้าอันนี้เด้อยาสีฟงสีฟัน
โดย
อ่ากินตูสิได้หอมๆเนาะอ่าจังสิได้สะอาดสะอ้านเด้อลูกเด้ออ่าบีผมบีหยังให้มันสะอาดสะอ้านซื้อมาใช้เด้ออ่าเดี๋ยวมื้ออื่นบ่เชียงสิมาเบิ่งเด้อ
โดย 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 โดย
เออเอา
ขอบใจเด้อพ่อเชียงที่ให้เงินเด้อขอบใจเด้อ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกเออเอาลาพี่ลาน้องก็ลูกสบายดีก่อน
โดย โดยสบายดี
เออเอาบ่เชียงขอไม้หน่อยเด้ออ๋อนี่เนาะมาพอดีเลยบัดนี้เนาะเออไปลูกบัดนี้เออเรียบร้อยแล้วเนาะบัดนี้คำพอดีเลยพี่น้องเอ้ยอ่านี่แหละเนาะเรือนชาลานแป้นแล้วกันอ่าแต่ว่าเป็นครอบครัวนี่ขยันเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าของปลูกของพังหลายสิ่งหลายอย่างเนาะนี่แหละอ่านี่แม่เราพี่น้องเอ้ยเนาะอืมเอาเนาะนี่แหละอัปเดตให้พี่น้องแล้วก็ติดตามเบิ่งน้ำกันอีกเนาะเรื่องราวเป็นมาจังไดก็จ้างว่ากันพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่เสียงขอโตเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะมื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวมาเยี่ยมยามถามข่าวทางน้องหลาเพิ่นเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อกับภาพบรรยากาศอ่าอากาศลมหนาววีวอวีวอพี่น้องแข้งขากระสั่นตึกตักตึกตักตึกตักแหละพี่น้องเนาะเอาพบพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ